สวัสดีค่ะ คุณหนูเรนะเองค่ะ วันนี้ อยากจะบรรยายธรรมแบบวิดีโอหน่อยนะคะ แต่ว่าอาจจะสั้นๆนิดนึง เพราะว่า อยากบอกความจริงของการยุคสมัยนี้ที่หลายอย่างกำลังคืบคลานเข้ามา ทำให้ใจเราปั่นป่วนแล้วก็สับสนวุ่นวายมากมายนะครับ เราวันนี้เราก็หลายคนเผชิญเรื่องราวต่างๆมากมายในเหตุการณ์เรื่องราวชีวิตนะคะ บางคนก็อาจจะสงบสุข บางคนก็รับรู้ได้ว่าโลกนี้ปั่นป่วนเหลือเกิน แต่สิ่งที่เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรก็ตามเนี่ย การเงิน การงาน สุขภาพ จิตวิญญาณ หรือความสัมพันธ์ครอบครัว หรือด้านงานเรื่องจิตวิญญาณด้วย แต่วันนี้คุณกลับมาสงบจิตสงบใจ คุณจะค้นตอบว่า ชีวิตนั้นมันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ มันไม่ยากมากมาย มันอยู่ที่ใจเราสงบสุขนะครับ แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่เราต้องค้นหาความจริงในเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเรา คนเรานะคะ ชีวิตคนเราไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้นะคะ คนเรายังใฝ่หาเติมเต็มช่องว่างประสบการณ์ทางโลกและทางธรรมเสมอ เพื่อเติมเต็ม ในการเรียนรู้ต่อยอด ของตัวตนที่แท้จริงของเราให้มีความสุขมากขึ้น ถ้าเราแบบว่ามีความสุขที่ตัวเองเป็นแล้วก็ขอให้เติมเต็มต่อยอดต่อไปนะคะ คุณนะก็สนใจในเรื่องความยุติธรรมแล้วก็ความซื่อสัตย์ความดีงามหลายอย่าง รวมทั้งเป็นคุณหนูแบบสาวสวยรักด้วย <laughs> แล้วก็มีความสุขกับ ที่สิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ หลายอย่างต่อจากนี้ ไม่ว่าโลกตอนนี้จะเผชิญอะไรที่แน่ที่ต้องเกิดขึ้นน่าจะเป็นสงครามแน่นอน หรือว่า เรื่องราวเศรษฐกิจต่างๆผันผวนแน่นอน หรือเรื่องราวต่างๆแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ หรือว่าอาชญากรรมต่างๆใหม่ที่กำลังคืบคลานเข้ามาทำให้เรามีปัญหามากมายนะครับ ทางออกเรื่องนี้คิดว่า เราคงไม่สามารถช่วยเหลือใครได้มากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าทำได้คือการรักษาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ให้สงบสุขให้ peaceful นั่นแหละคือเหตุผลที่เราจะทำให้ใจเรากลับมาสงบเงียบ และสันติสุขได้ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อเราไม่ส่องโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่เข้าไปส่องเลื่อนไถมาก แต่ว่าอยู่แต่เงียบสวดมนต์สมาธิบ่อยๆนะครับคุณหนูนะสวดมนต์สมาธิบ่อยมาก แล้วก็ทำความดีงามตรงนี้ต่อผู้คนเหมือนกัน แล้วก็ช่วยให้คำปรึกษาผู้คนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วยกันส่งแสงออกไปหวังว่าทุกคนได้ฟัง คลิปนี้คุณหนูนะ จะได้ประโยชน์คลิปนี้ไปนะครับ แล้วว่า โลกใบนี้มันวุ่นวายแล้วนะครับ เริ่มวุ่นวายนะครับ ตอนนี้เราบางคนอาจสงบ คุณนะก็สงบมาตลอดตั้งแต่หลังปีใหม่ ถึงแม้โลกมันโกลาหลวุ่นวายนะ มันปั่นป่วน แต่เราต้องรักษาใจให้สงบสุขนะท่ามกลางวิกฤตหลายอย่างนะคะเพราะว่าศีลการที่เรารักษาศีลเนี่ยศีลก็จะคุ้มครองเรานะแล้วก็จะปกปักรักษาคุ้มครองให้ชีวิตเราราบรื่นปลอดภัยหายห่วงนะคะ รักษาศีลนะการไม่ไปเบียดเบียนกายวาจาใจต่ออีกผู้ใดแค่นี้ แค่นั้นข้อเดียวพอนะจบเลย ทำแค่นั้นแหละและสิ่งดีหลายอย่างก็จะเกิดขึ้นคุณนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะวันนี้ก็คุณนะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากครับ